กราบบังคมทูลไปว่าผมเนี่ยถามไปทางพวกจิตอาสาเนี่ย จิตอาสาก็บอกข้าพเจ้าว่า อยากมาดูแลบ้านพ่อนะครับ อยากมาทำให้บ้านพ่อนะครับ พระองค์ท่านแย้มพระสรวลนะครับ แล้วก็รับสั่งว่าดีใจ นะครับ ถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดสำหรับพวกเรานะครับ ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้ นะครับ พอกราบบังคมทูลเสร็จนะครับ เรามีรับสั่งเสร็จ ผมก็ขนลุกเลยนะครับ แล้วผมก็ขอพระทานว่า ขอพระราชทานนำ พระราโชวาทนะครับ รับสั่งของพระองค์ท่านที่พูดว่าดีใจกันเนี่ยนะครับ ดีใจพระองค์ท่านดีใจด้วยนะครับ ขอมาพูดในวันนี้และในที่นี้นะครับ ก็ส่งพยักพระพักตร์นะครับ ก็อนุญาตผมก็เลยขอนำสิ่งซึ่งเป็นมงคลอันเนี้ยมาให้พวกเราได้รับทราบว่าอยู่ในพระเนตรพระกรรณ และก็ทรงดีใจที่พวกเราได้ทำถวายนะครับ ได้ทำเพื่อศิริราช ได้ทำในสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่ ซึ่งก็เหมือนเป็นบ้านของพระองค์ท่าน อันนี้ก็ผมคิดว่าพวกเราน่าจะมีความภาคภูมิใจ มีกำลังใจ มีความซาบซึ้งนะครับ ในสิ่งซึ่งประทานมา และคิดว่าวันนี้เป็นสิ่งซึ่งได้รับสั่งถึงพวกเรา ได้เป็นมงคลสำหรับพวกเรานะครับ ความจริงในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยก็อยู่ในพระเนตรพระกรรณมาโดยตลอดนะครับ และสิ่งที่ผมกราบทูลบังคมทูลต่อไปก็คือว่า ศิริราชเนี่ยถ้าไม่มีพวกเรา ไม่มีพวกจิตอาสา ไม่มีทหารเรือ ไม่มีทหารบก และไม่มีพวกชาวศิริราช น้ำท่วมแน่นอนนะครับ เพราะครั้งหนึ่งคงจำได้นะครับ ในช่วงแรกๆ กำแพงนะครับ ผนังทรายซึ่งเรากั้นไว้ตรงสนามหญ้าเนี่ยทะลุ น้ำไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็อยู่ในที่นั้นด้วยนะครับ นะครับ ผอ.ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ ว่าโอ้จะทำยังไง พวกจิตอาสาก็ชักจะเอาไม่อยู่แล้ว ทหารก็อาจจะยังไม่พอนะครับ ก็เลยต้องโทรไปทางผบ.ผมก็เอาผบ.ทร.เลยนะครับ นะครับ นี่พูดตรงไปตรงมาเลยนะครับ ท่านก็ดีนะครับ แต่ท่านอยู่ในที่ที่ กำลังถวายผ้าพระกฐินอยู่นะครับ พระราชทานอยู่ ซึ่งไม่ได้ที่งดไปเสด็จทางชลมารที่วัดอุดม ผมก็โทรเจ้ากรมแพทย์รองเจ้ากรมอะไรเอาหมดนะครับ ท่านพอทราบเรื่องปั๊บก็สั่งการทันทีเลยนะครับ ส่งทหารมาเกือบร้อยนายนะครับ เกือบร้อยนาย ภายในเวลาไม่ถึงสิบนาที แล้วมาเข้าเรียงแถวกันนะครับ รีบยกทรายออกไปถมทันเวลาพอดี แล้วก็สูบออกทันทีนะครับ อันนั้นก็เป็นสิ่งซึ่งทำให้เรารอดพ้นจากน้ำท่วมครั้งนั้นมาได้ ถ้าครั้งนั้นถ้าเราทำกันไม่ทันนะครับ หรือไม่พร้อม หรือไม่มีความพร้อมเพรียงกันในขณะนั้นนะครับ น้ำก็จะท่วมพุ่งแรงเข้ามาที่ศิริราชมาก เพราะตอนนั้นจะสังเกตใช่ไหมครับว่าน้ำท่วมมากอยู่ในเฟสที่หนึ่งเฟสที่สองซะแล้วนะครับ อันอันนี้เป็นสิ่งซึ่งผม ในนามของศิริราชพวกเราชาวศิริราชทุกคนเนี่ยจะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับว่าท่านได้ช่วยศิริราชให้รอดพ้นจากพยันตรายของน้ำท่วมนะครับ แม้แต่ น้ำที่ท่วม ถนนพรานนกถนนอดุลวรินทร์ก็จากน้ำที่เอ่อนองขึ้นมาทะลักเข้ามาทางวังหลังนะครับ ทหารนะครับมีตำรวจด้วยซ้ำไปนะครับก็ได้ช่วยกันไปช่วยตามบ้านต่างๆที่น้ำทะลักเข้ามาตรงบริเวณนั้น ที่ เข้ามาก็ทำให้สามารถป้องกันน้ำ ให้ถนนตรงบริเวณนั้นแห้งไปได้แต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเราจะพบว่าน้ำท่วมอยู่ตรงบริเวณนั้นวันสองวันทีเดียวนะครับกว่าเราที่จะกู้ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็การป้องกันในลักษณะซึ่งอันนั้นน้ำท่วมนะครับจากแม่น้ำเจ้าพระยา แต่น้ำทุ่งเนี่ยนะครับน้ำทุ่งซึ่งจะหลากเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ก็ไม่รู้เรามีการประชุมวางแผนกันทุกวันทุกวันนะครับในผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าเป็นทหาร